สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ พามาเลี้ยงงัวครับ ปล่อยงัวเลี้ยงยามแลงกำลังสิเข้าคอกพี่น้อง หญ้าหลายเป็นหน้าเลยอยู่คูห้วย พามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวเลี้ยงจักหน้อย พาไปเข้าคอก ว่ามื้อนี้บ่เกี่ยวหญ้าพี่น้อง ปล่อยเลี้ยงนำคันแท่ หน้า คูห้วยนี่แหละครับ หญ้าเจียงซะแม่นั่น สองไร่นี่อยู่ทางเทิงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับผม เบิ่งท้องฟ้า แสนแจ้งปางพี่น้องเอ้ย บ่แห้งแล้งแต่บ่มีน้ำพี่น้อง ปล่อยงัวเลี้ยงจะเข้าก่อน บรรยากาศยามแลงใกล้สิค่ำพี่น้องเอ้ย ห้าโมงหกโมงแลง ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ไป ไป มามา มา ไป ไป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  ข้ามไปข้ามไป ทางหน้าฝายน้ำล้นนี่แหละพี่น้อง ตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำขัง ฝนตกดีโพดพี่น้องบ่เรียงฝนตก แต่บ่มีน้ำครับผม มีแต่ฝนลิ้น พ่อมาล็อกปอกแป๊กมืดมาแล้วก็ไป บ่มีน้ำมีหนอง ซุมื้อนี้ก็ยังสูบน้ำใส่เขาอยู่พี่น้อง สุดท้ายคลิปฝนตกฝนยังไปกะตกข้าวเดียวพี่น้อง บ่โดน เก้านาทีสิบนาทีห้านาทีสิบนาที แค่นี้ไป น้ำห้วยกับพ่อมีสูบใส่อยู่ดอกพี่น้องผู้ใดมันสูบน้ำใส่เขากะ พ่อได้ขังเขาขังปลาอยู่ ครับผมคลิปนี้กับผ้ามาเลี้ยงงัว ปล่อยงัวเลี้ยงครับยามแลง หญ้าหลาย บ่เจียวดอกมือนี้มีปล่อยเลี้ยง น้อยกับผ้าเขาคอกเขารัก วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ยามแลงกะไหลงัวไหลควายเขาคอกเท่าละครับ เข้าบ้าน ออกมาครับ กินข้าวแลงข้าวหยังแล้วออกมาครับ เป็นหมู่เป็นพวก ถ้าบ่อยู่นำก็เหลือตนพี่น้อง เด้อต้องออกมานอนเป็นหมู่ ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ต้องดังเพื่อนดังไฟให้ทุแรง มาพี่กันมาพี่ตกผายเลย มาขึ้นมา มามา ตกผายเลยมาพี่ ครับผมคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง พามาปล่อยงัวเลี้ยงสิดอกมื้อนี้ยามแลง ก่อนที่เข้าบ้านเข้าซอง เพื่อกันลืมบ่ให้พี่ให้น้องลืมแต่ดอก ลุงพรไปอยู่จังได เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เพิ่นสิว่า ครับผมบ่มีหยังมาให้เบิ่งหลายดอกพี่น้อง มีงัวสองสามตัวนี่ละ ปล่อยกินหญ้าวนๆเวียนๆอยู่แล้วนี่ละ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าครับผม มีหยังดีๆก็จะมาฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้คน เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สวัสดีครับ